มาดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณจันยารอบสองแล้วมั้งที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ฮะ ครับ
วันนี้ค่ะถูกผู้ชายคนหนึ่งนะคะไปตบเลือดกลบปากค่ะหลังจากที่เข้าให้ถ้อยคำปมเพื่อไทยหาเสียงแจกเงินดิจิทัลนะคะซึ่งล่าสุดตอนนี้เจ้าตัวไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะคุณผู้ชม
เป็นประชาธิปไตยแม่งร้องเพื่อมือไอ้สัตว์นี่เดี๋ยว ฮะ มึงไม่ร้องไอ้ไฟฟ้าเนี่ยขึ้นราคาเนี่ย
เป็นสิทธิของประชาชนอยู่แล้วแล้วคุณเป็นใครจะมาชกผมอย่างเงี้ย
แล้วมึงเสียหายไงมึงเป็นคนผู้เสียหายเปล่า
ใช่ผมเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ทุกทุกพรรคเลย
คุณมาทำร้ายผมทำไม
ทำไมอ่ะ ร้องไม่มั่วเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นหลังจากที่คุณศรีสุวรรณจันยาให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่นะคะหลังจากที่เข้าให้ปากคำที่พรรคเพื่อไทยไปแจก แจกเงินดิจิตอลหาเสียงแจกเงินดิจิตอลนะคุณผู้ชม
ครับ ฮะ
แล้วก็บอกจะเตรียมร้องให้ตรวจสอบคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กรณีถือหุ้นสื่อด้วยนะคะปรากฏว่าชายท่านนี้ค่ะคือคุณทศพลธนาธนานนท์โสพลกุลอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะเขามาสังเกตการณ์ตั้งแต่ก่อนที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยจะให้สัมภาษณ์กับสื่อละ หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จนะคะ ก็เตรียมจะแยกย้ายกันแต่คุณทศพลค่ะเดินเข้าไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณ โดยใช้ถ้อยคำ ด่าทอหยาบคายอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะคุณทศพลบอกว่าไม่พอใจการร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณโดยมองว่าเป็นการให้ร้ายผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลก็เลยหมั่นไส้ค่ะตัดสินใจ ก่อเหตุ โดยการ ขัดคือมองว่าคุณศรีสุวรรณไม่ควรจะมาขัดขวางการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็มองว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยร้องเรียนพร่ำเพรื่อไปหรือเปล่าทีนี้พอถามย้ำว่าจงใจมาดักรอเพื่อก่อเหตุไหมคุณทศพลบอกว่าเขามาทำธุระที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะบังเอิญค่ะว่ามาเจอคุณศรีสุวรรณพอดีไม่ได้มีเจตนามาดักรอแล้วก็ยินดีที่จะถูกดำเนินการตามกฎหมายถ้าหากคุณศรีสุวรรณจะไปแจ้งความเอาผิดกับตัวเขาค่ะ
ผมไม่พอใจอ่ะมันร้องเรื่อง พรรคก้าวไกลบ้างพรรคเพื่อไทยบ้างนะ ร้องไม่เข้าเรื่องเขาปล่อยเป็นให้เลือกเขาเลือกตั้งคณะกรรมการกกตเขาจะผิดหรือถูกเนี่ยเป็นเรื่องของเขา
นี่นะคะคุณผู้ชม แล้วคุณศรีสุวรรณก็เปิดหน้ากากให้นักข่าวดูเห็นไหมฮะว่าริมฝีปากล่างเนี่ยนะคะมีเลือดออกอยู่ นะก็บอกคงต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุแล้วล่ะไปที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วก็ให้ไปเจอกันที่ชั้นศาลด้วยนะคะ นักข่าวรายงานนะคะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะที่สน.ทุ่งสองห้องเพื่อเอาผิดคุณทศพลในข้อหาทำร้ายร่างกาย ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็สอบปากคำรวมถึงทำหนังสือส่งตัวคุณศรีสุวรรณไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อประกอบสำนวนรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำผู้ก่อเหตุส่งให้อัยการยื่นฟ้องศาลต่อไป แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่คุณศรีสุวรรณเจอต่อยแบบเลือดกลบปากแบบนี้นะครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วนะคะลุงศักดิ์นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลตอนนั้นเนี่ยก็เคยสาวหมัดใส่หน้าคุณศรีสุวรรณมาแล้วนะคะที่ใต้ตึกบก.ปอท.ตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมคะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปร้องเรียนเรื่องเดี่ยวสิบสามไงคุณโน้ตอุดมแต้พานิช
ครับ อืม
เมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณวีรวิทย์หรือว่าลุงศักดิ์เนี่ยเขาก็อ้างว่าตัวเขาเองเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงและเรื่องราวเกิดขึ้นครั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าตั้งใจที่จะมาตบหน้าคุณศรีสุวรรณโดยเฉพาะนะคะ
เขาก็ฝากมาตบด้วย